นางหมูป่าทุกคนเอ้ย นี่ ใหญ่เติบได้ เต็มเลยทุกคน
ได้ก็บ่มันเป้ไปก็บ่เคยเขา
อ่ะกราบทักทายสบายดีและสวัสดีหมดทุกคน วันนี้เฮาหาโพนเขาทุกคนว่าให้เอื่อยเพิ่นหาหาหาโพนเขานะ แต่ว่าทางในผู้ในพันกับผู้เพิ่นก็โทรมาโทรมาให้ไปแก้มหัวหมูได้ เพราะว่าเฮาก็ยังเลาะหาโพนเขาอยู่มื้อนี้มี ไปคาดว่า น่าจะแล้วค่ำๆพุ่นแหละ สี่ล้าน แต่ค่ำๆแหละสิชวนทีมงานนะก็สิพาทีมงานไปแก้มหัวหมูนำเพิ่น ไปแล้วอยู่บ้านน้องขี้ต้มไปแล้วเพิ่นได้หมูประมาณร้อยโลแหละร้อยกว่าโลแหละใหญ่เด้พวกนี้ คาดว่า แรงๆทุกคนเขาจะไปสู่เอาพันร้อยแล้วก็พันเชียงหน่อยนะ แล้วก็ทางในพันใหญ่เพิ่นพันศูนย์เพิ่น ก็ทีมงานเลยแหละทีมงาน ในพานเลยแหละ ที่ไปแก้หัวหมูเพราะว่าหมูใหญ่ เออ นะ โอ้ย ลุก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  ได้ โอ้ สมที่นอนวัยรุ่นลีเนาะ
จะได้
<laughs> ลุก
ไปใช้
ฮะ พานกระปูให้ไปเกมหัวหมูหั่น
ห่วย
มานหมู
เราไปแต่เช้า
หมูป่า เออจะไปสู่เอาพานลอย ก็จะไปพ่นเขาก่อน
ไปเบื้องนั่นบ่
เออ ไปรอบแรกพุ่นแหละ
เออ
รอบแรกจึงไป
จักโมง
เดี๋ยวจะโทรหา ประมาณเออสามสี่โมงพุ่นแหละ
สามสี่โมง คนเข้าเล่าบ่
บ่แล้วบ่ได้พ่นแล้วไปตั้งไปกินหัวหมูเลยนะ
เออ
<coughs> ลุกตี้เฮ้ยให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาหน่อยตี้
ไปใช้เจ้า โอ้ย
โพดได้ได้เฮ้ยจักโมงแล้วท่านได้ลุกแต่บ่นอน
โอ้ยกำลังห้าโมง
ห้าโมง <laughs> จะได้เข้าป่าบ่เดี๋ยวนี้เพิ่งได้เลยสิเข้าป่า
จักแล้วเมื่อได้หัวหน้าพาไปไป
<coughs> นี่ นี่เป็นงาน งานแรกเลยวันนี้น่าจะได้ประมาณ แปดสิบสอบน่าจะได้นะทุกคน คาดว่านะ งาน เป็นร้านแรกนะเป็นร้านตะมิดเลย แต่จะมี ร้านที่สองนะตอนนั้นนะน่าจะเป็นตอนนั้น ตัวตอนนั้นนะประมาณนั้นแหละ นี่มาร้านที่สอง นี่ สอง ไปหอดผ่านกระปูอยู่บ่เนี่ยนี่ ยังอีกสักสามสี่ล้าน ร้านนี้คือสิได้ข่าวร้ายอยู่น้อง เขาเขามากดีอยู่
ได้ได้ได้ เราเป็นเราค่อยไม่ได้เป็นอย่างนี้ได้ไม่ได้กระตั้งกระแตกแต่ว่า นี่จังหวัดเป็นห่วง
โอ้ยหายเลย โอ้ เยียบเอ้า เพิ่นโทรมาเลยทุกคนโทรมากับอัน ว่ามา ส่วนทีมงานเด้อเพิ่นว่าทีมงานที่ว่าเรา ในพานนั่นแหละไปนำกันนั่นแหละเคยเข้าป่านำกันว่าชวนมาเบิดเพิ่นว่า ให้ไปแกมหัวหมูเพิ่นว่าใหญ่เติบเด้ระดับ อืม ร้อยกว่าโลเพิ่นว่าเบิ่งเราสิไปแล้วเบิ่งมันสิใหญ่ร้อยกว่าโลอีหลีบ่ โอ้เพิ่นเอาเอาซี้นหมูป่ามาให้บ่ล่ะ โอ้ หลายเติบบ่ประมาณจักโล เอาล่ะ
เวลายังกินสองครั้ง
โอ้มาแต่เว้นเติบเนาะ
มาตอนเสาร์ว่ามิวตอนเสาร์เนาะ
ตอนเช้าอ๋อ โทรมาให้ไปกินไปแกมหัวหมู โอ้ยย้านบ่ทันอีกแล้วหัวหมูนี่ก็ได้ ไปงวดก่อนก็ ยังบ่ทัน ไปรอบนี้หั้น คาดว่าน่าจะคือเก่าทุกคน ย้านบ่ได้แกมหัวหมูเราอยากกินแต่ว่าขมองมันน่ะนะ <laughs> แซ่บเด้ เอ้าจะได้ค่ำๆพู้นแหละเพราะว่าเราสิได้เดินทางไปนะ สิขี่รถไปนี่แหละลัดทางนี้แหละ เพราะว่าบ้านหนองขี้ตมกับบ้านเรานี่ก็นางลาวก็บ่ได้ไกลกันนะทุกคนประมาณ ประมาณโซนบ้านนับโซนบ้านหาโซนบ้านนี่ประมาณสองหลักหรือหลักกว่าๆแหละบ่ไกลปานใดมีแต่ว่าให้ทาง เอฟ ซี เราท่าเบิ่งนะตอนเราไปฮอดพู้นแหละเราจั่งสิได้ถ่ายให้เบิ่งนะ เพราะว่าเราสิเดินทางก็ค่ำเติบเดะ ค่ำเติบตอนนี้เรายังอยู่เถียงเลย แต่ว่าทางมิวก็ บอกแล้วเด้เพิ่นว่า เพิ่นได้หมูป่า มาน่ะเด้กับนายพรานตอดเพิ่น สองคน เพิ่นเอาซี้นมาให้ทุกคน สินำไปแกมเบิ่งเบิ่งอีก ไปแกมหัวมันอีกเอาซี้นมาให้ยังบ่พอไปแกมหัวมันเพิ่นว่า แต่ว่าเมาก็บ่ได้เข้าป่าก็โดนเติบเดะระดับเดือนปลายบ่จักไล่เบิ่งนี่ก็ จนบ่ได้ มีแต่เว้าไปนำเวียกนะทุกคน คาเวียกหลายเราก็บ่มีเวลาปานใด ไปก็ม่วนนำป่าแหละทุกคนเบิ่งธรรมชาติแต่ว่าเรื่องหากินหาอยู่ของเราแหละ แต่ว่าคนส่วนหลายนี่ ถ้าว่าได้ไปรอบรอบรอบหน้านี่สิชวนพรานพรานร้อยไปนะ เพราะว่าสิชวนไปหากินหาอยากก่อนเพราะว่าเพิ่นก็ หาวแหน่เพิ่นว่าอยากไปภู เลย แล้วข้าวแล้วน้ำนี่เราสิบ่ได้ อยู่บ้านทุกคนหากินพู้นแหละหาอยู่หากินตามป่าตามดงพู้นแหละ ตามที่ว่าวิธีเราเคยไปนั่นแหละ การดำรงชีวิตของเราถ้าบ่หาก็บ่ได้กินเลยทุกคนเอ้ยสิซื้อก็บ่มีเงินเงินคำนั่นแหละ เงินคำดำแก้วฮ้วย ยามบ่มีกีบหนึ่งก็ยังบ่มีเลยทุกคน เงินพันกีบก็ยังบ่มีได้ ล่ะ
ได้บ่
เฮ้
เอ้าว่าสิจีนี่
จีหนังมัน
จีนาง
เออแก้มหนังไปก่อนเนาะ
อืม
เอ้าให้สลาวจีหนังทุกคน
นี่น่ะจังซี่แต่วะ
เผาหนัง
จังซี่บ่
เออแน่นอนแล้วไผสิเผาทีมแล้วคนมันเนาะ กินฝุ่นโอ้
ครั้งแรกครั้งแรก
นี่
กินคนว่า ว่าจะกินแต่คนเป่า
นี่แหละ หนังหมูป่า
แกผิดอะไร
เด้จีนสมกินไปแล้วขาบหนึ่ง
ฮะ โอ้ไว้ว่าแท้โอ้ชิ้นส้มบักหลายเด้อทุกคนนี่
โอ้ตอนซ้ำพีแหละ
เออ น่าจะแม่นชิ้นสันซำบ่จักเขาให้นี่
จีนซัน
เอ้า เขาให้นี่ชิ้นส้มหุบหมูป่าทุกคน
เสียงบักซ้าย
เออ
เสียงบักซ้าย
จีก่อน ที่หยังนี่
ปิ่งเขียดปิ่งกบให้ไม่รู้
โอ้ อันนี้ปิ้งเขียดกับกบไม่อุนะ
กบคนไปหาวันหนึ่ง
อูเราบ่ เรา มักกินแบบนี้แหละทุกคนเอ้ยคนเฒ่า สิไปยำหนังคือเฮานี่บ่ได้เด้นี่แขวร้อนนี่บ่ไหวสิแก้มอันนี้
แซ่บบ่มีอุเนี่ย
ไปแก้มจะหน่อยสิไปแก้มมันหัวหมูป่าน้ำพันกระปูก่อน
ข้าวหายแล้วยังชิไปนำกินหัวหมูอีก
โอ้ยให้ก็ไปนำกินอีก
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> แล้วอาย
เพิ่นว่า หัวหมูเพิ่นว่าแบบหมูหมูใหญ่เด้หมูหมูถอก
มันอายเขาว่าเขา หายแล้วยังชินำไปกิน
โอ้ย อ้ายไปฮอดพุ่นก็ปีนก้นเขาเลยเว้าเอางอนเขา
<laughs> เออ
จะน้อยสิไปค่ำๆจะน้อย
เออ
ว่าทางทีมงานท่าเด้
อืม
ท่าบักหลายมันอยู่พุ่น หลายคน
<laughs> เหนื่อย
พันร้อยก็จักไปจักบ่ยังบ่ได้ไปว่าจักพันเชียงน้อย ยังบ่ได้ไปนะ
เออ
หรือว่าคือจังว่าพันกระปูว่าไปรับเอา พันร้อย
อืม
พันร้อยบ่ได้โทรหาบ่ล่ะ นะ
เสร็จอยู่
แชทอยู่
เออ
โอ้ ตอนนี้แอบลับหลังแอบคุยกับน้องสาวนี่นี่
เพิ่นเมาเหล้าหั่นติ
เมาเหล้าอีก
เออ
โอ้ย
เมาเหล้าแล้วจังหารเสร็จมา
เป็นหาเฮ็ดมา ให้สลาเผา ครับมาไปตาแหงมาเป็นตากินเลยนางหมูป่านี่ เอาเผาตอนดิบๆนี่ ซอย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 แล้วป้า ก้อยเจียวมา
อ่ะไปไหม
เจียวเจียวเพียนี่ป้าแล้ว ก็สิเผาเองก็ได้ เฮ็ดเจียวเพียมันเลย มันมาหากินในเจียวเพียหมูนี่
เราหายถึงหนังเนาะ
อืมนางพ่อ
นอนเพื่อจะใส่หนัก
โอ้
โอ้เขาแบบว่าสไตล์แบบว่ากันซอยใส่นี่ ใส่อันนั้นเด้
กินชม
เออชิ้นโสมให้ชิ้นโสมซอยใส่ เขาเผาแล้วซอยใส่ทุกคน นี่นะผักนี่ดีนะซอยบางๆบาง โอ้น่ะใหญ่เติบเด้นี่ เฮาคือบ่ได้นำเขาจักเทื่อ
เขาหายถึงหนังเนาะ
ว่าแล้วนั่นนอนอยู่บ้านสิไปได้หมูก็บ่ได้เลย
อุ อุเบดุงเขาไปจะเอาหนังอันนี้
อืม ออกซะตัวนี้ เผาอันนั้นเลย มาบ่ทันตอนสลาเฮ็ดส้มทุกคนเอ้ยเฮามาบ่ทันเอ้าจีหนังนั่นแหละสิแกมหนังก่อน แต่สิไปหาพานกระปูเด้ อย่าแก้มหัวหมูดินี่ สองเทื่อสามเทื่อเพิ่นได้บ่ได้ไปเพิ่นโทรหา เอ้ารอบนี้สิลองเบิ่ง สิลองไปเบิ่ง
ว่าสิโทรเอาอ้ายต้องศูนย์เพิ่นว่าอยู่ผู้
อืม พอลอยก็หาวได้อยากเพิ่นว่าอยากขึ้นภูทุกคนเอ้ยแต่ว่าเราก็บ่ได้ไปนะ อยากไปภูอยู่ ช่วงนี้โอ้ยังกับมัน นับแต่ เขียดงอเขียดเหงากระปูหอกระปูหิน มีหยังเราเก็บเบิด นะ บ่ได้คะลำทุกคน เอาเบิดนับแต่กระปูหินขึ้นไป
อือ
เออมันมันมันหยัง แซ่บเพราะว่า
เอามัน
อย่าคิดอยากกินหนูหวายแหน่ด้นแล้วบ่ได้กินหนูหวาย เผาใหม่ๆก่อน
เออข้าไป
เผาใหม่แล้วสิขูดเลย
ข้าไปอยากบ่ได้ไปบ่ได้คิด
แจ่วพงเขามีบ่ล่ะ <coughs> สิก้อยแจ่วนะสิ
เจียวพงก็มีเจียวเหนียวก็มีลาตับ
ซอยซอยซอย เฮ็ดหนังกรอบก่อนจักบาท เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอันนั้นนะทุกคนเพิ่น เพิ่นว่ามันกิน มันจักมันเขากินมันจักมันเขากินบักบกนะ แต่ว่าเพิ่นเป็นดักยิงนะ หรือว่าดักทางบ่รู้นำเพิ่น มันก็ มานให้จุบเจือไป ผู้เดียวซ้ำ หรือว่า กับพรานตอดบ่ไป อิหยังแหละ
เอามาจัด
มา มาแกม มาแกมนางหมูป่าเด้อ กำลังเผานี่ จะสิแกมได้จักบ่ก็ยันหยาบแขว วองนี่ตายแล้วเว้ย ยิ้มไปทางใดก็บ่เจอแล้วนี่นี่ก่อน
เบิ้งขึ้นไป
เมาหลายดอก
เวลาเขาตัดหูหั่นน่ะ
อืม อืมใส่ลงไป โอ้ดอกบานบ่เอง ปะ
ว่าเตะกะล่ะมาเตะ
จางใช่ปะ อืม ยังขาดแต่หอม หัวหอม
แอน
ใส่ละลายเลย อืม เอาตัวเลย โอ้ อืม
ตอนนี้มัน
เก็บหนังก่อนใช้หัวเสียบเสะหนัง โอ้เรื่องเต็มเลยทุกคน คนตรวจเลยทุกคนเลย มันได้ปะ อืมพอแล้ว พอเลย
ง่ายเพื่อเลย
เอาเยอะเยี่ยมไปเยอะก่อนนะแดงกัน
อืม
กวนตีนกูนะ
โอ้ย ตาตาน
อืมพอ
แล้วจะคือบุแกงทำไมถูก
เหรอปิ้งไว้ละ เอาเลยเอาเลย
ทำไมทงหรือจะออก เบิ้งนะ ง่ายยัง นั่น
ใช้เนื้อแก่ใช่ โอ้ย มาบัดนี้ทุกคน ลอยเลยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปหลังมันจะแก้มไป
อืม นมครับ
เพลงการเรียนนะต้นเด็ก
อืม ไม่ได้แข็งนะ อืมนม
ไปจากวันทำตู้ไปเจ้าไปจางการเรียน
น้ำมันกินน้
คือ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 นางโมบาน
ำไม่ละ
นางโมบานเละเหนียว
อืม
เอาตอนใหญ่เลยทุกคน
โบกทำไม
โอ้กินที่มืออันนั้น
คำตาตี
ลุงป่าย
อืม ตอนนี้ไม่จะจีหายเว้ย อืมไม่อยากนะ เข้มนางหมูบ่จะได้ หรือออกเข้มๆนิดนึง อืม โอ้
หือ
สลาเพิ่นปิ้งชิ้นส้มเนาะ จักเป็นบ่เป็นล่ะ มาของเช้านี่
จ้ะ
ปิ้งล่ะ
ปิ้งสิ้นส้ม
ปิ้งชิ้นส้ม
อืม
เออสาวลาทุกคน ปิ้งชิ้นส้ม
ผ่านกระปูมาให้
เฮ็ดบางเช้าไว้นะเป็นล่ะบ่เฮ็ดบางเช้านี่
บ่เป็นก็กินเลย
อย่างแห้งเนาะ
อย่างแห้ง
กับปิ้งเขียดเด้อ เอาพี่ตากิน มันขนาด กบเขียดมันช่วงนี้ อืม
กบได้ตัวหนึงไปหาเมื่อวานนี้
อืม บ่ประมาทผ่านกระปูเนาะ ได้กินตลอดช่วงนี้ เพิ่นมาได้ยามใด ได้ชิ้นสันบ่ได้ได้กินก็ได้
นั่งดีๆเถอะจะได้ตดออก
โอ้ ได้กบแล้วปิ้นกินกินผู้เดียวเนาะ ปิ้นข้าวแจ้ โอ้มิวได้กบทุกคน กบตัวนึงเพิ่น เอากินอันนี้ชิ้น
มันก็เสีย
ชิ้นสมหมู
ยามมันจะกินน้ำ
เดี๋ยวจะ <laughs> ได้กบตัวเดียวสลาได้ตัวเดียว นี่ร้านเอากินแม่ โอ้ มีบ่มีบันคาวเลย <laughs> กินกินหาม กิน
ละเหียบเนาะปานนั้นใส่เสื้อขาวเสื้อสูงขาว
นี่ ลูกชาย อยู่น้ำพอ สองคนอยู่น้ำมิว วันหน่อย ตอนนี้ก็มาฮอด เพื่อนในพานกระปูเลยทุกคนนี่นะ
อ่าสบายดีสบายดี
นี่นี่พานปลาดุก
สบายดี
สบายดี
เออ
สบายดีสบายดี
ผมมาก่อนนี่
โอ้
นี่
แล้วก็พานเก่าแล้วก็พานใหญ่
นภัสสบายดี
อ่านะครับสวัสดีทุกคน
เพิ่น นี่
อันนี้ก็สบายดีผู้มาก่อนใช่ดอก
แล้วพานตอดเพิ่น นี่ มาก่อนก็มาโดนเติบเลยได้
กำลังปิ้งกำลังปิ้งมาลำลังกำลังปิ้ง
พูน ทางทีมงานเพิ่นกำลังปิ้งชิ้นสั้นข้างแนวจาก
ทั้งปีทั้งนึ่งเขาเขาครับ
ความช่วยกันอยู่น้ำผู้นี้นี่นี่นี่
เรื่องเขาเด้อ
ช่วยนะผู้เดียว
ว่าที่ไปน้ำกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
นี่เขาเขาว่า
ช่วยตัวช่วย
ได้จักโลกิน
นภัสปรุก
ช่วยนั่นแหละ
หมู
รอบนี้เลยนภัสปรุกสิพัก
<laughs> ชวนในภาพปลุกนั่นแหละ
โอ้
ใส่ทางงอน
ตัวช่วยแล้วฮัน
เออ
ถ้าไปนำเขาประมาณละพาปลุกไปนำ
ได้จักโลโมหันประมาณจักโล
บ้าน
ประมาณเลย
ตัวช่วยแล้ว
หกสิบ
หกสิบโลบ่
เบิ่งครับ
ประมาณไอ้พวกว่า
อายายได้มาด้นแล้ว
โอ้
บ่
บ่
ประมาณหก
เชื่อข่อย
มามาเฮ้ยเติมเลยได้
เพิ่งเจอแล้ว
เออเขามาที่มาเขามาก่อนเลย
โอ้ย
จะมุยอะไรเรื่องเลย
เพิ่นผู้มานทุกคนเพิ่นผู้มานทางพันกระปูกัน
นี่แหละผู้มันตัวช่วยฮัน
เออ บางคน
ตัวช่วยพวกนั้นเด้อตัวช่วย
เออ
นี่
ช่วยบ่
แต่ว่าไปเด้อบ่ไปเห็นบ่
ตัว
เฮ็ด
โอ้ย
เพิ่นก็มั่นใจว่าเพิ่นสิไปได้
ไม่สิช่วยผักกระกระดูก
โอ
ผัก้หัวไม่สิช่วย
ย ทำนี่แหละเอากินแต่นางมันก็พอแล้ว
ผักกระดูกกับหัวไม่
มัน
เออ
สิช่วย
จะตัวนี้แล้วเพิ่นน่ะมันจะตัวนี้แล้ว
ทำไม่ได้นังใครที่เนาะ
นั่นดิ ขาแต่พานลอยกับพานเชียงหน่อยนะบ่ได้มานี่ก็
ลอยไปสอนเอาแล้วบ่มา
โอ้
ไปหับอย่างดีได้
นะครับจังดีนั่น
มาหลาดนัง มาหลอนเลตา
เออคนจังหวัด
เอ้ คนเฮ็ดหยัง
โต๊ะกิน
โอ้ชิ้นสั้นข้างแน่บ่นี่ อ่าตัวได้กินชิ้นสั้นเลยทุกคน
เออคุณจะพันหลอกแล้วเราจะไป
โอ้
ไก่เลย
นี่ อ่าถูก ไอ้ยันตัวนี้นึ่งข่าว
ว่าคนนี้คนนี้เออ
เขาหนึ่งเขา
นึ่งข่าวโอ
มาหยอก้ มันในพันหลอดที่
บ่าวนึ่ง
ข้าวเหนียว
บ่ไก่
ข่าวได้เด้อ
ข้าวเหนียวห่อนๆเลย
ไก่พัน
สบายดี
บาทเพิ่นโอ้ทรงผมนี่ทรงเกาหลีเนาะ
เอา เออคนแก่มันกิน
โอ้ยหน่อยไม่ได้โชว์เกียร์ซีตัวนี้
เอ้า ตัว ลำบากน้องนุ่งนะทุกคนกำลังมากับรอบดึกๆประมาณเจ็ดโมงแปดโมง
โอ้ยนี่
มาจากพัน
ไปแหละ
แนวถนัดเลยนี่บอกกล้องนี่
หลอดนี่ก็บ่ยอมไก่
เออเพิ่นถนัดเจ้าก็ไปนำบ่ในพันกระปู
เอาดิ บ่ได้ไปหรอกบ่ได้ไปสองรอบบ่ได้ไปเลยเพราะว่า
บ่ได้ไปโอ้บ่ได้ไป
ตาที่หนอ
ผ้า
นี่แล้วแล้วเขาแล้ว
คนเขามา
ที่
น้ำ
นี่นะบ่ทันแล้วเที่ยง
แท้คนจีนจีนแล้วน้องเท้าในภาคกระปู
เออ
มาก็ได้พักผ่อนมื้อนี้
แล้วพอ
โอ้ยแต่ละมื้อ
โอ้ตัวสีนเป็นมากเป็นมากเนาะ ให้กินก็บ่แม่นสีนหัวเด้อมื้อนี้มากินหัวสีนหัวก็กินสีนสัน
เราไปรอแน่นอนได้หมด
เป็นผู้พิเศษ เอ้า
ผ่านผ่านใหญ่ป่านี้
บอลี่ได้ดอกไปซอยเนาะ
บอกกล้องบอกกล้อง
บ่กล้องบ่กล้องบ่โอ้บ่กล้องเอิ้นชื่อผิดแล้วนี่
ผ่านผ่านใหญ่มาได้ดิจื้อจะดิ
มือปืนอันนั้นในพานกระปูเพิ่น
มันท้ายอยู่อ่ะ
เอ้า
แล้วก็ท้ายออกเถอะบอก
ไว้
จ้า ได้ของคนเองก็บอก
ยังไม่กระด้างมือเลย
อืม
จะไม่ใช่ตอนไหน
เลี้ยวพวก
ไม่ใช่ตอนไหน
แต่ก็มันเป๋ไปกับเพื่อนเขา
หอมกลมเนาะ
แค่นั้นแหละ
ได้แต่ห้องน่ะเรา
พูดอยู่ทางหลังพูด
แม่นครับ เอาสำลาได้เด้ออย่าเอาสุกหลาย
ปล่อยว่า ปล่อยแล้ว
ของป่านี่ห่วย
ภาพปล่อยแล้วว่าใส่เพชร
ผ่านละโมเพิ่นว่า บ่ต้องใส่ไผ่ ผ่านพันร้อยว่าบ่ต้องใส่ไผ่แดงจึงครึ่งเลยวะ
เราจะได้เป็นตัวนั้น
แต่ว่าเนี่ย
บ้านนั้นหมดเลย
ว่างแห้งคนเดียว
บ้านเย็นตกว่าเออที่ได้ ที่ไปใช้เพชรอยู่เครื่องหัวลังสโกโมวี่นั่นป่าคือ
แต่คกบกลงมาแต่คกลงมาที่เอาไปขึ้นคกบกบ
มาเที่ยว
แล้วก็
เออไพ่ก็คือกันแล้วไพ่สิบ่เที่ยว คักเรียมันอ่ะ เชื่อที่บอกดิเชื่อ
เก็บเพื่อรู้
ไปตัวร้อยตัวร้อย
อ่าเพิ่นมา โอ้ยในพานจันเพิ่นในพานตอดเพิ่น เอ้า
เอาเอาเอา
กับเนี่ยต้องซ้ายเพิ่น
นี่
ซ้ายพานกระปู
เออ
เฮ้ย
หมาน นี่ยายเพิ่นมานี่มากินข้าวนำกันเลยทุกคน
มาซะเนี่ย
นี่พานปลาดุกเพิ่น
ว่า ให้ผู้ใหญ่จกก่อนด้วย
เอาแล้วแหละเอาเอาจกแล้วนะเอา
ไปเอาเลย เออ
น่าอยู่บ่ายซะ
มันน่ะ ทำผู้ใหญ่เนาะ
ขอบ
ฮะ
ขอบขอบใจนะเว้ย
โอ้ในหมู่เป็นผู้ใหญ่ก็อยู่เอ้า
จะไปตอบเด้อเลยเด้อ เนี่ยกินนอนเพื่อน
โอ
โอ้
้
เฮากำลัง
แม่นบ่
คนเขาแล้ว
ได้ยินนะปะนี่
ปิ้งทุกอย่างเนี่ย
แต่บอลี่แล้วบอลี่บอกล้องไปแล้ว
กินยังบ่เบาลี่บ่กอง
ถึงขอบใจ
นี่กินนะ
พวก
จานทุกคนเลย
ในครัวเพิ่น
มาไปได้ก็ได้กินที่ชีนซันนี่แหละ
ดูขอบใจคอยนี่
ไปเก็บหัวจะเถื่อเนาะ
คอยพาจะมานี่
เขาไม่ได้ไปเถื่อเว้ย
ชีนหัวนี่บ่ได้กินเบิดตลอดเบิดก่อนตลอดเอ้า
โอ้ย เบิดแต่พานปลาดุกเมียนก่อน
ไปลูกในคุ้มทั้งหัวทั้งสันโอ้ย
ทั้งหัวทั้งสันครบบด คักแล้วพัน
ตัวอะไรโอ้
รุ่นนี้ต้องห่วงไหม
เอาละแม่แกะข้าวก่อนจะหน่อยนี่
อันทางกินสมก็
นี่นี่
มันชอบว่าบ่ได้ว่ากินน้ำเด้อ
มามา
สัญญาบอก
ชิ้นซัน จานนี่หากินยากเลย
หนาว
เอาการขับโค้งไหมเนาะโตแดงๆเด้ต้องใช้ไพ่
เนาะ นั่นแหละครับ
เกี่ยวบีเนาะ
อยู่นึงแล้วก็
เดี๋ยวเปียมันเบาเด้
ฝนจะตกแล
เปียแดงไป้นี่
ว
บัวจอมตก
มันเด็กตกให้มันตกเข่าก็อยู่ในกระลาบ่
มีแต่ผ้ารอเจ้าเจ้าเถื่อนเนาะ
จะไปอุกน้ำฝน
ก็เธอพอดี ย่อเลยเออยกมาเลย
จานนี่บริเปียงยังยังเปียงเราหนาคนแล้ว นางก็นั่งบ่ได้ตายแล้ว
ปลาดุกเลยรอรอ
บางอันใจไฟ
กินน้ำหกน้ำตาย
บางอันใจไฟว่าเชื่อมันจะได้นะบ่าว
เขารอเขารอ
เอาเอาเอา
ปลาดุก
พาไป
ล่า
เบ็ดปลาปลาก็มีเบ็ดปลาดุกก็มี
อันนั้นไปให้ หาใช้เบ็ดยังให้แล้วซื้อเอาแต่สองโล
ก็ว่าตัวว่าแต่ตัวเดียว
มามาทุกคน
ทำไมฮะ
นี่กินสั้น
ตัวนี้แหละผ้าขาวพัน
ได้เกมย้อนทีมงาน
แต่จริงมันเป็นหนทางเขาจะไปแวะไปให้ย่างกระสอบเขาก็บลุงตุงหลัง
มาจนได้มื้อนี้ วืนมากี่ต้มกับบ่อยู่
การแล้วตัวนี้แหละผ้าขาวพัน
แวะเบิ่ง น้ำโบกตัวนั้นน่ะเด้บ้านนก
โอเคนะแต่ว่าเราไปแกมสีหมูปลานำในพาน กระปูกับในพานต่อนะเพื่อปลาพุทธมานสองคน แต่ว่าเป็นทีมหอยแต่ว่าเราก็ตอนนี้ก็เดินทาง ฮอดบ้านแล้ว อาบน้ำอาบในเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพทุกคน ได้เข้านอนแล้วมื้อนี้ขอบใจนะสำหรับ น้องชายนะน้องชายที่ว่าเพิ่นก็มาเรื่อยๆในช่วงนี้ก็ได้พอได้กินย้อนเพิ่น ว่าสิไปกินหัวหมูได้กินอันนั้น ชิ้นสันสองเทื่อเลย เอ้าให้โชคให้มานอีกพอได้กินนี่ไปบัดนี้สิได้ให้มันทันหัวมันบัดนี้ ถ้าเพิ่นโทษสิไปปั๊บเลยบัดนี้มันสิได้กิน ไปรอบใดก็บ่ได้กินจักเทื่อหัวหมูได้กินแต่ชิ้นสันโอ้ คักอหลีซีนแบบว่าออกสไตล์แบบนุ่มๆเลยทุกคน นุ่มๆว้าคักอหลีซีนเอ้าใจนะสำหรับผู้ที่ว่าเขามารับชม แต่ว่าเขามาติดตามคลิปของเราทุกคนคลิปของข้าพเจ้านะ คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมเขามา กดให้กำลังใจ ทางพวกเราได้เด้อทุกคนก็ทางทีมงานเรานะ ก็โอกาสหน้าบางทีเราได้เข้าป่าก็มีกับทีมงานเลยทุกคน ประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นั่นแหละไปโอเคบายคลิป